เราจะมาทำงาน
อืม
งาน
อืม อืม
ทำงานตัดหญ้า
อืม อืม
ทำให้เป็น
อืม
อืมอ๋อ
ห้ามมันโดนต่อนะต่อมันจะแตกนะ
ฮะ ครับ
มาเฮ้ย พอแล้วนะ มาเฮ้ย มาหาปูเฮ้ยอ้ามมา
มือไม่วาง ไม่วางก็ไม่รู้อะไร
เอา
มีตากล้องด้วย ครับ
ไม่โดนนั่นนะ
ถึงไม้หนึ่งลงไป จิ๊บ ใช้มือข้างนี้ ทับ งาน เออ เออ เออเออ
ปุ่นปุ่นตียาวๆปุ่น
ครับ
เออน่ะตียาวๆเนี่ยนั่นน่ะ
อะไรเหรอ
อืมให้มันต่ำลงเลย
เออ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  เออเออ
นะ
ไอ
ทีนี้เอา
รสชาติเต็มจะได้ครับ
นี่แค่นี้นี่
อันนี้ทำในบ้าน แต่ก็ไปบ้านอ่ะ เออ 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 กวาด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  แดดร้อน สีสบาย ดาว เออ เออ เออเออเออ เออ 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 เออ
ห่างๆกันลูกห่างๆกันนี่ที่ดินอยู่พี่
ห่าง ห่างกันห่างห่าง
อืม ห้ามห้ามใกล้ง่าย ปุ่นไอ้บินหน้าไปตะปุ่น เออนั่น
อันนี้ตัดไหม
ไม่ตัดตัดอันทางนี้อันนั้นผักกาด
เจ๊
ผักกินได้
ไปขอ เฮ้ย
นั่นนั่นมันจะโดนน่อง โอ้ยมันจะโดนน่องไปบืนนั่นกะ พูดเอาไก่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 กัน นั่นน่ะเออนั่น
ทำไมย่างมันไม่หายสักที เหมือนอันนั้น ลองเจี๊ยบเปียบ เออ
ดูไม่หายสักที
ใช่ ฟังดิวเออ
เขียวปิดอยู่เหมือนเดิม
ใช่ แต่ตอนนี้กำลังจะหายไป หมาไม่ได้หรอก เนี่ย ทีนี้ตีข้างล่าง ทีนี้ตีตรงแถวๆตรงนี้ เดี๋ยวตีอัน
อันนี้อันนี้
ตรงอือ โอ้ยคัน เจ็บมือ
ตีให้ตีให้ลูก ลุ่มเออ โอ้ไอ้ดิวไอ้ดิวถอยน้อยกะถอยน้อยถอยห่างน้องน้อยกะ มันจะโดนกันไหม ไอ้ดิวไอ้ดิวบินไปทางพุทธ
เออ ใช้มือเด็ดไม่ได้แต่ยังใช้อยู่ เอ้ย โอ้โห คัด หาเลย
มดไม่มีแต่มันจะมียุงเท่านั้นเอง เออ
สวม
อ่ะเดี๋ยวมาบุญใกล้น้องอ่ะ
เอ๊ะ ทุกคนดูอันพลังอันสีลิ ตาย ก็ได้ ใช้ พอสุดท้ายก็ชอบมาอยู่ดี ทุกคนดู เออ ตัดไม้ตัดไม้ทุบไม้ทุบไม้ จับ เออ ไม่ไหวแล้ว ตาก็ไปไหนไม่รู้ เออ เออ แรงมาก เอาละสิ กล้องแปลกๆอี อืออือ อือ ตีไปแดก เออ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  เดี๋ยวว่าจะซื้อ คลิปนี้ขอจบโดย หกจุดสี่สอง.